เอ้าวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ อยู่ที่ Terraria ครับเจอผมแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำฤดูต่อนะครับ ที่ผมไม่ได้บอกไปอีก2ฤดู คือฤดูนี้ครับฤดูหิมะ หิมะเต็มเลย หิมะครับอีกฤดูหนึ่งฤดูสายรุ้ง ตามผมมาเลย ผมก็เล่นมาเยอะนะครับนี่ก็เพื่อนผมครับเขาไม่พูดเองครับ ผมบอกไม่ให้พูดเลยครับเสียงผมเบา ไปดูต่อนะครับ
สวัสดีครับ
แหลกนิดนึงนะครับนี่พัฒนามาเยอะครับโอ้โหของอะไรนี่เมฆไปหมดทั้งตัวตอนนี้ ครั้งที่แล้วนะ
จะฟังเป็น
นี่ครับ ฤดูโพนี่นะครับทุย ฤดูสายฤดูนั่นเองนะฮะครับ ฤดูสายรุ้งครับที่ผมบอกว่าต้องฆ่าบอสทุกตัวจนได้มาแทบตาย แล้วพวกผมก็ฆ่าไปแล้วครับสองฆ่าสองคนครับจนได้มา แล้วถ้าฆ่าบอสลงไปแล้วแล้วก็มันจะเป็นระดับ hard ครับก็ไอ้พวกนี้ก็จะเก่งขึ้นด้วยครับ งั้นเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ Terraria ตอนที่ 3ครับอันนี้ Terraria ตอนที่ 2.2.1 นะครับ บ๊ายบาย